แล้วนะคะ อากาศหนาวค่ะ ผู้สูงอายุในตัวเมืองเชียงใหม่ก็พากันมารำวงออกกำลังกายเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายค่ะ ส่วนชาวบ้านที่อยู่บนพื้นที่ภูเขาก็ตั้งเตาอังโล่หน้าบ้านเพื่อผิงไฟให้ความอบอุ่นค่ะ อุณหภูมิที่ลดลงระลอกใหม่ทำให้มีสภาพอากาศที่หนาวเย็นจัด ชาวบ้านชุมชนบ้านท่อป่าตันในตัวเมืองเชียงใหม่ โดยเฉพาะผู้สูงอายุก็พากันออกมารำวง และรำไทยเก๊กบริเวณลานวัดดังภาพที่เห็นเลยนะคะ เป็นการเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายคลายหนาวได้นะคะ รวมทั้งประชาชนที่ออกมาจับจ่ายซื้ออาหารมื้อเช้า แม่ค้าที่ขายอาหารยามเช้าหน้าวัดบ้านท่อป่าตัน ก็บอกว่าวันนี้อากาศหนาวมาก ต้องสวมใส่เสื้อกันหนาว พันผ้าพันคอและสวมหมวกไหมพรม เพราะว่ามือไม้ชาไปหมดเลยค่ะ
ขณะเดียวกันครับชาวบ้านหมู่บ้านยางตำบลแม่งอนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เป็นหมู่บ้านที่อยู่บนภูเขาสภาพอากาศที่หนาวเย็นกว่าพื้นราบอุณหภูมิบางวันนั้นต่ำกว่า 10 องศาเซลเซียสนะครับต้องใช้เตาอั้งโล่ก่อไฟนำมาตั้งตามหน้าบ้านเรือนเพื่อใช้ผิงไฟบรรเทาความหนาวเย็นพร้อมเตรียมฟืนไว้ก่อไฟเป็นจำนวนมากในช่วงฤดูหนาวและหมู่บ้านแห่งนี้ก็ยังมีวิธีถนอมอาหารในช่วงฤดูหนาวทำเนื้อน้ำค้างโดยนำเนื้อมาหมักและนำไปตากบนเสากลางแจ้งสูงกว่าหลังคาบ้านในช่วงเดือนธันวาคมเพื่อให้รับน้ำค้างและความเย็นและแสงแดดซึ่ง1ปีจะทำเพียงแค่ครั้งเดียวเพื่อเป็นการถนอมอาหารทำเป็นเนื้อน้ำค้างนำมาทอดเป็นอาหารขึ้นชื่อของชาวจีนยูนนานซึ่งในช่วงเดือนธันวาคมหากเข้าไปในหมู่บ้านยางก็จะมีตากเนื้อน้ำค้างไว้บนหลังคาบ้านแทบทุกหลังนะครับก็เป็นวิธีแบบ